สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนเช้าวันพักผ่อนกันทุกคนเลยนะคะ เรามาฟังเรื่องราวดีๆกันดีกว่านะคะโอ้โหอันนี้เป็นการปลดหนี้ที่แบบ happy มีความสุขมากที่สุดในจักรวาลนี้เลยก็ได้นะคะ เพียงแต่แค่คุณฟังแล้วเอาไปลงมือทำนะคะไปย้อนดูได้เลยนะคะ ตุ่นจะ แชร์ไว้ที่เพจนี้ทั้งนั้นเลย ตุ่นไลฟ์ไว้เป็นเวลา หลายวันที่ ประมาณเท่าไหร่ไม่กี่วันเองสัปดาห์นี้ที่ผ่านมานะคะ คือเล่มนี้ดีมากนะคะแล้วก็เข้าใจง่ายแล้วก็เอาไปทำตามลงมือทำตามได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีหนี้ก็ฟังได้เพราะคุณสามารถเอาไป สร้างเงินสร้างรายได้ มีแนวคิดมีวิธีการมีอะไรให้แบบ ละเอียดเลยนะคะละเอียดมากๆเลย แต่ตอนนี้นะคะขออนุญาตแชร์นะคะ แชร์ไปให้นะคะคนที่ทุกข์ใจคนที่ยังกุ้มใจที่ยังนะคะมีความเครียดนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินคุณรู้ไหมว่านะคะยิ่งคุณเครียดเงินก็ยิ่งไม่มาแต่ถ้ายิ่งคุณมีความสุข happy นะคะ คุณก็จะ รวยนั่นเอง แชร์ไปนะคะ แชร์ไปเยอะๆเลยนะคะ ใครนะคะที่ ฟังแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ แชร์ไปได้นะคะ ดีงามมากมายมหาศาลล้านแปด โอเคเราไปเริ่มกันเลย วิธีตัดขาดสายการผลิตความทุกข์ทรมาน ที่ทำให้เรามีความทุกข์เพิ่มขึ้น หลังแต่งงานได้1 ปี ผมกับภรรยามีลูกสาวด้วยกันชื่อเมเมะ และ ในอีก2 ปีถัดมาก็มีลูกสาวอีกคนชื่อมี่ ถึงแม้จะยังต้องใช้หนี้ต่อไป แต่ชีวิตผมก็เปล่งประกาย ไปด้วยความสุข ภรรยาสุดที่รักและลูกสาวทั้งสองคนมีความสุขในทุกๆวัน สิ่งนี้ได้กลายเป็นความปรารถนาสำคัญที่ผมสั่งจักรวาล ทำให้ผมมีความกระตือรือร้นมากขึ้นทุกขณะ ลูกๆของผมเองก็รู้วิธีสั่งความปรารถนากับจักรวาลแล้ว ครั้งหนึ่งตอนกลับจากทำงานผมนึกอยากซื้อเค้กขึ้นมา พอซื้อกลับไปบ้าน ลูกสาวก็พูดยิ้มๆว่า หนูขอคุณจักรวาลเอาไว้ล่ะว่าถ้าโตขึ้นหนูจะอยู่ในบ้านขนม พอเห็นลูกเชื่อเรื่องการสั่งความปรารถนากับจักรวาลจากใจจริงแล้ว ผมก็นึกเรื่องบางอย่างขึ้นมาได้ เมื่อก่อนเราเองก็เคยสั่งความปรารถนากับจักรวาลด้วยความรู้สึกไร้เดียงสาแบบนี้เหมือนกันนี่นา วันหนึ่งขณะที่ครอบครัวเข้านอนกันหมดแล้ว ผมเปิดกระป๋องเบียร์ในห้องนั่งเล่น อันเงียบสงัดพลางพูดคุยกับคุณจักรวาล เด็กเนี่ยสั่งความปรารถนาเก่งจริงๆนะครับ แน่ล่ะ ก็ท่อจักรวาลของเด็กยังสะอาดเอี่ยมอยู่นี่นา อย่างเรื่องซานตาคลอสพวกเขาก็เชื่ออย่างสนิทใจ อันที่จริงมันเป็นความสามารถที่มนุษย์มีติดตัวอยู่แล้ว แต่เมื่อใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มมีคำพูดติดปากที่ไม่ดีมากขึ้น ทำให้ความสามารถในการสั่งความปรารถนาตกลงเรื่อยๆ อุตส่าห์เดินทางจากจักรวาลมาเที่ยวหาประสบการณ์บนโลกทั้งที แต่คนที่มาอยู่เฉยๆ ไม่ยอมลงมือทำอะไรกลับมีเพิ่มขึ้น เรียกได้ว่าจักรวาลคำนวณผิดพลาด คำนวณผิดพลาดเหรอครับ พวกนายชอบพูดว่าอยากลงมือทำเยอะๆ และอยากลิ้มรสความตื่นเต้นเร้าใจ จักรวาลก็เลยเตรียมความหวาดกลัวและความเศร้าเอาไว้บนโลกด้วย แต่นอกจากจะลืมเรื่องนั้นไปสนิทแล้ว พวกนายยังถูกความกลัวและความเศร้าฉุดรั้งไว้จนไม่ยอมลงมือทำอะไร บางคนถึงขั้นฆ่าตัวตายเลยทีเดียว พอมองจากมุมของคนที่ทำหน้าที่ส่งความปรารถนาอย่างฉันแล้ว มันเป็นเรื่องที่บ้าบอสิ้นดี โคอิเกะ นายเป็นตัวอย่างที่ดีเลยล่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะ เพราะถึงแม้ว่าครอบครัวจะเป็นต้นกำเนิดของพลังงานความรัก แต่ครอบครัวก็เป็นตัวการที่ปลูกฝังความเชื่อพื้นฐานที่ไม่ดีหลายๆอย่างให้กับมนุษย์ ทำให้มนุษย์ต้องพบกับความทุกข์ทรมาน ตราบใดที่ยังไม่ตัดขาดจากสายการผลิตความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว มนุษย์ก็จะเอาความสามารถในการสั่งความปรารถนาที่เคยมีอยู่กลับคืนมาไม่ได้ ความสามารถในการสั่งความปรารถนาที่เคยมีอยู่ คาบเรียนที่ 12 ของคุณจักรวาลที่น่าเรียนที่สุดในจักรวาล เลิกทรมานตัวเองด้วยการคิดว่าฉันมีความสุขอยู่คนเดียวจะดีเหรอ เด็กมีท่อจักรวาลที่สะอาดเอี่ยม พวกเขาเชื่อจากใจจริงว่า จะสมหวังในทุกความปรารถนา เพราะเชื่อเรื่องจักรวาลอย่างสนิทใจ ความปรารถนาของพวกเขาจึงเป็นจริงอย่างรวดเร็ว แต่เนื่องจากเด็กมีประสาทสัมผัสที่เฉียบคม พวกเขาจึงรู้ว่าตัวเองไม่สามารถมีชีวิตอยู่ตัวคนเดียวได้ และตระหนักว่าตัวเองมีบทบาทที่ต้องพึ่งพาผู้เป็นแม่ ผลที่ตามมาก็คือพวกเขาจะนำบทบาทนั้นมาแปลงเป็นโครงเรื่อง และเขียนบทชีวิตของตัวเองขึ้นมา แทนที่จะสนุกกับการใช้ชีวิตบนโลก พวกเขากลับเริ่มคิดว่าตัวเองมีหน้าที่ที่ทำให้แม่มีความสุข และพยายามอย่างสุดกำลังเพื่อตอบสนองความคาดหวังของแม่ ผลก็คือเด็กจะเข้าใจผิดว่าที่แม่ไม่ยิ้มนั้นเป็นเพราะตัวเอง ตำหนิตัวเองที่ไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังของแม่ได้ และเข้าใจผิดว่าแม่ไม่รักตัวเอง จากนั้นเด็กก็จะหลงคิดไปว่าตัวเองไม่เอาไหน เพราะไม่สามารถทำให้แม่มีความสุขได้ และเริ่มใช้คำพูดแง่ลบกับตัวเองจนกลายเป็นคำพูดติดปาก เมื่อเป็นแบบนี้ท่อจักรวาลของพวกเขาก็จะสกปรกและตีบลงทีละนิด จนทำให้ความปรารถนาส่งไปไม่ถึงจักรวาล และพอไม่สมหวังในความปรารถนา พวกเขาจะยิ่งซ้ำเติมตัวเองด้วยการใช้คำพูดแง่ลบมากกว่าเดิม นี่แหละคือสายการผลิตความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว แต่ลองคิดดูดีๆนะ ในกรณีของลูกไม่ว่าแม่จะอารมณ์ไม่ดี ไม่มีความสุขหรือไม่ยิ้ม การที่คิดว่าทั้งหมดนั่นเป็นความผิดของตัวเองเป็นเรื่องที่เหลวไหลสิ้นดี ในกรณีของพ่อแม่ต้องคิดว่าตัวพ่อแม่ ก็ส่วนพ่อแม่ การที่ความปรารถนาของตัวเองไม่เป็นจริง แล้วไปพานใส่ลูก คือ หวังให้ลูกทำความปรารถนานั้นให้เป็นจริงแทนตัวเอง เป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ตัวเราหรือลูกของเรา ทุกคนล้วนมีชีวิตเป็นของตัวเอง ถ้าใครสักคนเป็นทุกข์ นั่นก็เพราะผลลัพธ์จากการสั่งความปรารถนากับจักรวาล มันเป็นสิ่งที่เขาเลือกเอง ไม่ว่าจะเจอกับ เรื่องโชคร้ายหรือทุกข์ทรมานขนาดไหน นั่นก็เป็นความปรารถนาของเจ้าตัวโคอิเกะ นายเองเป็นหนี้จนเคยร้องไห้ขี้มูกโป่งมาก่อน แต่ตอนนี้นายคงเข้าใจแล้วสินะว่านั่นคือความปรารถนาของตัวเอง ทุกคนล้วนมีจักรวาลเป็นของตัวเอง ฉะนั้นจงสนุกกับการทำความปรารถนาให้เป็นจริงในจักรวาลของตัวเองก็พอ จำไว้ว่าการเข้าไปยุ่มย่ามวุ่นวายกับจักรวาลของคนอื่น เป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นพ่อ แม่หรือลูกของตัวเองก็ตาม ความทุกข์ของแม่ก็ต้องปล่อยให้แม่จัดการเอง ส่วนความสุขของลูกก็ต้องปล่อยให้ลูกเลือกเอง การเชื่อว่าคนคนนั้นสามารถทำให้จักรวาลของตัวเองมีความสุข ต่างหากคือความรักที่แท้จริง เรามีหน้าที่รับผิดชอบจักรวาลของตัวเอง อย่าลืมว่าเรามีแต่เราเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงจักรวาลของตัวเองได้ ดังนั้นถ้าท่อจักรวาลสกปรกจนตีบลงก็ห้ามไปโทษคนอื่นเด็ดขาด ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ถ้าอยากได้ความสามารถในการสั่งความปรารถนาที่มนุษย์เคยมีกลับคืนมา เราต้องทำความสะอาดท่อจักรวาลของตัวเองด้วยการเปลี่ยนคำพูด ติดปากเสียใหม่ คุยเกะ ถ้านายอยากให้ลูกของตัวเองมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม นายก็แค่ทำให้ความปรารถนาของตัวเองเป็นจริงไปเรื่อยๆ และแสดงให้ลูกเห็นว่านายมีความสุขก็พอ จงอธิษฐานโดยไม่ต้องคิดอะไรให้มากมาย และรอรับผลอย่างตื่นเต้นเหมือนเด็กๆ เพียงเท่านี้นายก็สามารถลาขาดจากคำพูดสร้างหนี้และสายการผลิตความทุกข์ทรมานได้แล้ว เพราะโดยปกติจักรวาลของคนในครอบครัวจะเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น เมื่อจักรวาลของสมาชิกครอบครัวหนึ่งเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลง จักรวาลของสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ดังนั้นนายไม่จำเป็นต้องคิดมากว่าผมมีความสุขอยู่คนเดียวจะดีเหรอ กลับกันตัวนายเองต้องมีความสุขให้ได้ก่อน คนที่ตระหนักถึงความจริงของจักรวาลต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงจากตัวเองเป็นคนแรก ปัจจุบันเป็นยุคที่ คนที่มีความสุขเท่านั้นจึงจะมีความสุขได้ จิตใจมนุษย์นี่ช่างละเอียดอ่อนจริงๆนะครับประสบการณ์และความคิดที่สืบทอดจากพ่อแม่ไปสู่ลูกน่ะ มันสามารถเรียกได้อีกอย่างว่าสามัญสำนึกหรือความเชื่อพื้นฐาน เดิมทีมันเป็นความภูมิใจเป็นความภูมิ ความรู้ที่สะสมกันมาทีละนิดท่ามกลางประวัติศาสตร์อันยาวนานเพื่อช่วยให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ภูมิความรู้หรอครับ แต่ตอนนี้โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไป นั่นหมายความว่าวิธีการเก่าๆจะใช้ไม่ได้ผลแล้ว โลกเปลี่ยนแปลงไป ใช่ มนุษย์เผชิญกับความทุกข์อย่างไม่หยุดหย่อน และสร้างปาฏิหาริย์จากการสั่งความปรารถนาไม่สำเร็จสักที จักรวาลก็เลยเริ่มแก้ไขระบบใหม่ โดยระบบของจักรวาลจะทำให้ความปรารถนาเป็นจริงง่ายขึ้น เพราะงั้นจากนี้ไปคนที่มีความสุขเท่านั้นจึงจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ เอ๊ะ คนที่เป็นทุกข์จะไม่สามารถมีความสุขได้หรอครับ ถ้าพูดให้ถูกก็คือคนที่คิดว่าตัวเองเป็นทุกข์และพูดถึงแต่เรื่องแย่ๆน่ะ เพราะคนที่มีความสุขจะมองเห็นแต่ความสุข ส่วนคนที่มีความทุกข์ก็จะยิ่งเป็นทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆ เว้อทำยังไงดี ทำยังไงดี นายยังชอบทำตัวเป็นทุกข์ไม่เปลี่ยนเลยนะ เดี๋ยวนี้นายเลิกใช้คำพูดที่ทำให้เป็นทุกข์แล้วนี่ อยากกลับไปเป็นแบบเดิมหรือไงเจ้าบ้อง อ๋อ งั้นเหรอครับ ยังจะมีหน้ามาพูดอีก อ๋อ งั้นเหรอครับ อีก ฉันเคยบอกแล้วไงว่าขอแค่มนุษย์เปลี่ยนคำพูดติดปากและขอ ปาฏิหาริย์จากจักรวาลก็หมดเรื่อง จริงด้วยสิ จักรวาลไม่ได้จำกัดโควต้านี่น่ะ วันหนึ่งผมหยุดยืนหน้าห้างสรรพสินค้า และเห็นนาฬิกาโรเล็กแบบคู่ตั้งโชว์อยู่ ไว้ใช้หนี้หมดแล้วจะซื้อนาฬิกาสองเรือนนี้ให้ได้ เดี๋ยวเถอะโคอิเกะ อ้าว คุณจักรวาลมีอะไรเหรอครับ เมื่อกี้นายบอกว่าไว้ใช้หนี้หมดแล้ว จะซื้อนาฬิกาสองเรือนนี้ให้ได้ใช่ไหม ใช่ครับ ผมพูดเอง เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงได้บอกว่านายมันซื่อบื้อ เอ๊ะ ซื้อเดี๋ยวนี้ ฮะ เดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวนี้ ทำไมล่ะครับ ผมจะซื้อเป็นรางวัลให้ตัวเอง หลังใช้หนี้หมดแล้วไม่ได้เหรอครับ ไม่ได้ ทำไมล่ะ ไม่ต้องสงสัยให้มากความหรอก ความคิดที่ว่าตอนนี้ไม่มีเงินนี่แหละ คือตัวปัญหา นายต้องคิดว่าเรามีเงินและมีอย่างเหลือเฟือด้วย ต่อให้ต้องใช้ให้หมด ต้องใช้เงินจนหมดตัวเหรอครับ ต่อให้หมดตัวก็ต้องซื้อ นายมีเงินไม่อั้น มีเยอะจนเหลือใช้เลยแหละ คาบเรียนที่ 13 ของคุณจักรวาล ที่น่าเรียนที่สุดในจักรวาล เมื่อเห็นของที่อยากได้ให้บอกตัวเองว่าเรามีเงินเหลือเฟือ ถ้าอยากเป็นเศรษฐีก็ต้องทำตัวแบบเศรษฐี ถ้าอยากแต่งงานกับคนดีๆ ก็ต้องวางตัวให้ดูดีประหนึ่งว่าวันนี้จะได้เจอกับคนคนนั้น หนังสือหลายเล่มบอกไว้ว่าเมื่อวางตัวในแบบที่อยากเป็น เราก็จะสมหวังตามนั้น นี่คือเรื่องจริง ทว่าคนที่เข้าใจระบบนี้ยังมีอยู่น้อยมาก จริงๆแล้วหลักการทำงานของมันมีอยู่ว่า หากอยากเป็นตัวเองในแบบที่วาดภาพไว้หรือได้ครอบครองสิ่งที่ต้องการ เราก็ต้องแสดงออกว่าตัวเองได้เป็นแบบนั้นแล้ว หรือได้ครอบครองสิ่งนั้นแล้ว เท่านี้มันก็จะกลายเป็นการสั่งความปรารถนาที่ทรงพลัง โคอิเกะนาฬิกาโรเล็กที่นายเห็นก็เหมือนกัน ใช้หนี้ให้หมดก่อน ไว้เราคู่ควรกับนาฬิกาโรเล็กเมื่อไหร่ค่อยซื้อละกัน ถ้าคิดแบบนี้แล้วก็ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน หรือไม่ก็ต้องใช้เวลานานกว่าจะไปถึง ซื้อนาฬิกาโรเล็กเพื่อให้ตัวเองดูเหมาะสมกับนาฬิกาโรเล็ก ถ้าคิดแบบนี้สถานการณ์จะเปลี่ยนไปทันที เมื่อซื้อนาฬิกาโรเล็กมาแล้ว เราก็จะเห็นมันเป็นประจำ ส่งผลให้เราสามารถนึกภาพตัวเองที่เหมาะสมกับนาฬิกาโรเล็กได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และยิ่งถ้าเราพูดว่าซื้อนาฬิกาโรเล็กมาแล้ว ซื้อนาฬิกาโรเล็กแล้วล่ะ การสั่งความปรารถนากับจักรวาลก็จะยิ่งทรงพลังมากขึ้น ดังนั้นนายต้องไม่พูดในทำนองว่าอยากได้นาฬิกาโรเล็ก สักวันจะซื้อนาฬิกาโรเล็ก ถึงจะต้องฝืนตัวเองสักหน่อย แต่นายก็ต้องซื้อนาฬิกาโรเล็กมาให้ได้ แล้วพูดว่าซื้อนาฬิกาโรเล็กมาแล้ว พลังของคำพูดยิ่งใหญ่มาก เมื่อนายพูดแบบนั้นแล้ว ไม่นานนายก็จะมีรายได้ในระดับเดียวกับคนที่เหมาะสมกับนาฬิกาโรเล็กเอง นอกจากนี้ถ้านายอยากให้มีเงินเข้ามามากขึ้น ก็ต้องหมั่นพูดว่าเรามีเงินเหลือเฟือแล้ว จนกลายเป็นคำพูดติดปาก แล้วพูดถึงสิ่งที่ช่วยยืนยันว่าตัวเองมีเงินเหลือเฟือแล้วจริงๆ เช่น เรามีเงินเหลือเฟือแล้ว เพราะวันนี้เราได้กินข้าวแล้ว และเดือนนี้เราจ่ายค่าเช่าบ้านแล้ว ฉันเคยบอกไปแล้วว่าจักรวาลจะไม่แบ่งแยกว่ามันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี ทั้งยังไม่แบ่งแยกความจริงที่ยังไม่เกิดขึ้นกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้วด้วย ดังนั้นแค่เราแซงวางตัวในแบบที่ต้องการเป็น ไม่นานมันก็จะกลายเป็นความจริงขึ้นมา อย่าด่วนตัดสินเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะบางครั้งเรื่องที่เราคิดว่าเป็นโชคร้ายก็กลับกลายเป็นโชคดี หลังซื้อนาฬิกาโรเล็กซ์มาได้สักระยะวันหนึ่งขณะกำลังพูดขอบคุณ พลางทำความสะอาดร้านในช่วงที่ไม่มีลูกค้า คุณจักรวาลก็โผล่มาตรงหน้าผม นี่เคียวเกะ โผล่มาแป๊บแบบปุบปับอีกแล้ว รีบไปซื้อรถเดี๋ยวนี้ ฮะ รถเนี่ยนะ ใช่ นายเคยบอกว่าอยากเปลี่ยนรถเล็กมาเป็นรถขนาดครอบครัวไม่ใช่หรอ ผมเคยพูดครับ แต่ไม่เห็นต้องรีบซื้อตอนนี้ก็ได้นี่นา ถ้าบอกว่าจะซื้อก็ต้องซื้อนะ ซื้อก่อนที่จะไปขับรถเล่นสัปดาห์หน้านะ รถคันนั้นไม่พอ ไม่มีที่พอให้ฉันนั่งหรอก เอาอีกแล้ว นี่คุณจะนั่งรถไปกับผมด้วยหรอครับ เอาเถอะนะไปซื้อซะ เมื่อถูกคุณจักรวาลไล่ออกจากร้าน ผมก็โทรศัพท์บอกภรรยาว่า เดี๋ยวผมจะไปซื้อรถหน่อยนะ ถึงแม้ภรรยาผมจะพูดด้วยความตกใจว่า ทำไมฮิโรชิตัดสินใจซื้อรถง่ายจัง ทำอย่างกับไปซื้อหัวไชเท้าแน่ แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะมีความหมายบางอย่าง จึงตัดสินใจว่าจะลองไปหาร้านตัวแทนจำหน่ายรถมือสองที่เจอในอินเทอร์เน็ตเมื่อวันก่อน ผมขับรถขึ้นทางด่วนมุ่งหน้าสู่ที่หมาย โดยคราวนี้มีภรรยานั่งติดรถมาด้วย จากการหาข้อมูลผมพบว่าเมื่อลงจากทางด่วนตรงทางแยกหนึ่งในเมืองเซนไดก็จะเจอร้านที่ขายรถ รุ่นที่ผมอยากได้ในราคา 600,000 เยน แต่พอไปถึงปรากฏร้านปิดแปะป้ายไว้บนประตูมีข้อความว่าปิดร้านเฉพาะวันนี้ของปีเนื่องจากมีการจัดอบรมพนักงาน แล้วกันทำไมวันหยุดที่มีแค่ปีละครั้งถึงต้องเป็นวันนี้ด้วย ผมช็อกจ้องหน้าคุณจักรวาลเขม็น แต่อีกฝ่ายกลับลอยตัวกลางอากาศพลางฮัมเพลงอย่างสบายใจ พอเห็นท่าทีของเขาแล้วผมก็นึกฉุนว่าจะกลับไปมือเปล่าไม่ได้ จึงประกาศว่าวันนี้ผมจะซื้อรถให้ได้ ผมหาข้อมูลร้านแถวนั้น แล้วตัดสินใจไปร้านตัวแทนจำหน่ายที่ บริษัทผู้ผลิตรถยนต์บริหารงานเอง ยินดีต้อนรับครับ พนักงานขายหนุ่มที่ดูท่าทางเป็นเด็กใหม่กล่าวต้อนรับผม ผมขอดูรถที่ลงขายไว้ในเว็บไซต์หน่อยครับ และถ้าเป็นไปได้ผมอยากเทิร์นรถ คันที่ใช้อยู่ตอนนี้ ช่วยประเมินราคาให้ด้วยครับ เอ๊ะ ประเมินราคาเหรอครับ ใช่ครับ มีเจ้าหน้าที่ประเมินราคารถหรือเปล่า มีครับ ผมเอง แต่ผมไม่เคยทำมาก่อนนี่สิ อ้าว มันเป็นงานของคุณไม่ใช่เหรอ ครับ ใช่ครับ งั้นก็ช่วยประเมินราคาให้ด้วยครับ ถ้าประเมินเสร็จแล้ว ผมขอใบเสนอราคาได้ไหมครับ เอ๋ใบเสนอราคาเหรอครับ ใช่ครับ ใบเสนอราคาผมก็ไม่เคยทำมาก่อนเลยครับ เอ๊ะ ไม่เคยทำเนี่ยนะ แต่คุณรับผิดชอบหน้าที่นี้ไม่ใช่เหรอ ครับ ใช่ครับ งั้นช่วยทำใบเสนอราคาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรไปปรึกษาหัวหน้าในระหว่างที่ทำเอกสาร กรุณารอสักครู่นะครับ จะไหวไหมเนี่ย หลังผ่านไป 2-3 นาทีพนักงานคนนั้นก็กลับมาบอกว่า ประเมินราคาแล้วเป็นศูนย์ครับ ฮะ แต่ผมตรวจสภาพรถมาแล้วยังใช้ได้อีก2 ปีเต็มเลยนะครับ ประเมินราคาเฉพาะส่วนนี้ไม่ได้หรอครับ เขาเกาหัวแกะๆพลางพูดอย่างไม่สะทกสะท้าน แต่ก็ยังเป็นศูนย์อยู่ดีนั่นแหละครับ มันจะเป็นไปได้ยังไง ว่าแต่คุณมาที่นี่ยังไงครับ เอ๋ขึ้นทางด่วนมาครับ อ้าวทำไมถึงขึ้นทางด่วนล่ะครับ ถ้าไม่ขึ้นทางด่วนน่าจะได้มาได้เร็วกว่านะครับ เอ๊ะทำไมถึงขึ้นทางด่วนล่ะครับ ถ้าเป็นผมล่ะก็ผมไม่ขึ้นหรอกนะ ฮะ ก็มันอ้อมนี่นา ในระหว่างที่การสนทนาแบบงงๆยังคงดำเนินต่อไป คุณจักรวาลกลับยิ้มอย่างอารมณ์ดี อะไรกันนี่เขาแกล้งเราอยู่เหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ คุณแกล้งผมเหรอครับ เพราะคุณบอกว่าอยากนั่งรถเล่นแท้ๆ ผมเลยมาซื้อรถใหม่ แต่คุณกลับเอาแต่ก่อกวนอยู่ได้ <laughs> ไม่ได้ก่อกวนซะหน่อย การที่ส่งพนักงานขายเพี้ยนๆนั่นมา ก็แสดงให้เห็นชัดๆอยู่แล้วว่าคุณจงใจจะก่อกวน ว่าไงนะโคอิเกะ เลิกพล่ามแล้วลงมือทำซะ นี่ก็คือผลจากการลงมือทำยังไงล่ะครับ อย่าตัดสินอะไรจากเหตุการณ์แค่ชั่วขณะสิโคอิเกะ นายนี่มันอวดดีชะมัด เมื่อโดนคุณจักรวาลกวนประสาท ผมก็ยิ่งไม่อยากกลับบ้านมือเปล่า จึงเดินกลับไปที่รถแล้วเริ่มหาร้านขายรถมือสองในละแวกนั้นจากโทรศัพท์มือถือ ไม่จำเป็นต้องซื้อวันนี้ก็ได้มั้ง ภรรยาผมพูดแบบนั้น แต่ผมกลับตอบไปว่า ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ผมจะซื้อเลย ผมอยากได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากพนักงานร้าน แล้วก็อยากให้ทางร้านออกใบเสนอราคาให้ จากนั้นก่อนกลับผมจะพูดว่าขอไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ผมอยากได้รับการบริการที่ดีน่ะ ว่าแล้วภรรยากับผมก็มุ่งหน้าไปยังร้านตัวแทนจำหน่ายเจ้าที่3ที่ร้านนั้นผมเจอพนักงานขายวัยกลางคนท่าทางสุขุม เขาออกมาต้อนรับอย่างนอบน้อม ผมอยากเอา Honda Life มาเทิร์น แล้วซื้อรุ่น Odyssey ครับ ผมบอกต่อไปว่าอยากขอดูรถรุ่นที่ต้องการและอยากให้ทำใบเสนอราคาให้ดูด้วยว่าสามารถเทิร์นรถคันเก่าได้หรือเปล่า ไลฟ์เกรดอะไรครับ เกรดผมไม่ทราบเลยครับงั้นเหรอครับรุ่นไลฟ์นะ ถ้าให้พนักงานขายดูผ่านๆก็ไม่รู้ว่าเกรดอะไรเหมือนกันครับคุณซื้อรถจากที่ไหนล่ะผมซื้อจากร้านรถยนต์ JA ที่ OX ครับ อ๋อ ที่ร้านนั้นมีคนชื่อคุณเคเขารับรถของเราไปขายอยู่เยอะเหมือนกันครับเอ๊ะคุณเคเหรอครับคุณเคเป็นรุ่นพี่ของผมเองผมซื้อรถมาจากเขานี่แหละจริงเหรอครับถ้างั้นเดิมทีรถคุณก็น่าจะมาจากร้านนี้แหละรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอเช็คดูแล้วตีราคาก่อน อะไรกันเนี่ยทำไมเรื่องราวมันถึงไปได้สวยขนาดนี้หลังจากนั้นครู่หนึ่งพนักงานขายกลับมาคุณโคอิเกะความจริงแล้วรถคันนี้เป็นรุ่น limited นะครับเพิ่งตรวจสภาพมาด้วยทางเราจะรับคืนที่ราคา 100,000 เยนครับ เอ๊ะจริงเหรอครับถ้าผมเพิ่มเงินอีก100,000 เยนก็ซื้อโอดิสซี่ที่ร้านนี้ขายอยู่ได้แล้วสินะแถมยังมีประกัน12เดือนด้วยเอ๊ะประกัน12เดือนพนักงานขายเอียงคอสงสัยครับ ผมเห็นว่าระบุในเว็บไซต์นะครับพอได้ยินดังนั้นพนักงานขายก็รีบเช็คข้อมูลในสำนักงานแล้วกลับมาบอกว่า ข้อมูลมันผิดพลาดนะครับขอประทานโทษด้วยรถรุ่นนี้มีประกัน2เดือนครับแล้วกันอ๋อแต่เนื่องจากมีความผิดพลาดของทางเราผมขอไปเช็คกับผู้จัดการสาขาก่อนนะครับพนักงานขายขอตัวไปห้องผู้จัดการสักครู่แล้วค่อยกลับมาอีกทีเนื่องจากหน้าเว็บไซต์ลงข้อมูลไปแล้วว่า12เดือนเคสนี้เราจึงขอรับประกัน12เดือนครับเดิมทีไลฟ์ก็เป็นรถของร้านเราด้วยเดี๋ยวก็คงหาคนซื้อได้แล้วส่วนรถโอดิซี่เราจะตรวจเช็คสภาพรถให้ก่อนส่งมอบแล้วก็เปลี่ยนสายพานให้ด้วยเลยนะครับจริงเหรอจริงเหรอครับผมช่างโชคดีเหลือเกินเหตุการณ์กลับตาลปัตรจากร้านก่อนหน้าที่คุยไม่รู้เรื่องเลยอย่างสิ้นเชิงแน่นอนว่าผมตกลงรับข้อเสนอทันที ระหว่างทางกลับบ้านภรรยาพูดขณะนั่งอยู่ในรถว่า ถ้าร้านแรกไม่ปิดพนักงานขายของร้านที่สองไม่หมกมุ่นกับเรื่องขึ้นทางด่วนเราก็คงไม่ได้เจอกับข้อเสนอที่ยอดเยี่ยมหรอกโชคดีเป็นบ้าเลยเนอะ นั่นสินะโชคดีจริงๆผมพูดแล้วมองกระจกหลังเห็นคุณจักรวาลนั่งเชิดหน้าภูมิใจในผลงานตัวเองเสียเต็มประดาเป็นไปไม่ได้อย่าบอกนะว่านี่ หมอนี่จัดฉากขึ้น คืนนั้นผมลองถามคุณจักรวาลดูเหตุการณ์ทั้ง3เรื่องในวันนี้เป็นฝีมือของคุณจักรวาลใช่หรือเปล่าครับ ฝีมือเหรอไม่ใช่ฝีมือหรอกต้องเรียกว่าแผนการของจักรวาลต่างหากแต่ถ้าผมตัดใจกลางคันแล้วกลับบ้านผมก็ไม่ได้ซื้อรถนะสิใช่เลยนายพูดถูกแล้วแหละ คาบเรียนที่ 14 ของคุณจักรวาล ที่น่าเรียนที่สุดในจักรวาล เลิกพูดว่าหนทางข้างหน้ามีแต่ความมืดมิด แล้วเปลี่ยนมาพูดว่าหนทางข้างหน้ามีแต่ความสว่างไสว เมื่อสั่งความปรารถนากับจักรวาลแล้ว จักรวาลก็จะคิดเรื่องราวที่ซาบซึ้งกินใจ และทำให้เป็นจริงขึ้นมา คุยเกะ อย่างที่ฉันสอนไปหลายครั้งแล้ว เวลาที่สั่งความปรารถนานายแค่ทำตามคำใบ้ที่ได้รับจากจักรวาลก็พอ ญี่ปุ่นมีสุภาษิตมากมายมาแต่โบราณ โดยมีทั้งสุภาษิตที่หมายถึงการเชื่อมั่นในความสั่งความปรารถนาและสุภาษิตที่หมายถึงการไม่เชื่อมั่นในการสั่งความปรารถนา ตัวอย่างเช่น สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสองครั้งย่อมจะเกิดซ้ำรอยเป็นครั้งที่สามกับความสำเร็จจะเกิดขึ้นในการลงมือครั้งที่สาม เวลาที่สั่งความปรารถนาไปแล้ว แต่ไม่เห็นผล ความคิดของเราที่มีต่อเรื่องนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดทุกอย่าง หลังจากสั่งความปรารถนาไปแล้วเมื่อเกิดเหตุที่ไม่เป็นไปตามที่ปรารถนาไว้ติดต่อกันสองครั้ง นายจะกังวลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสองครั้งย่อมจะเกิดซ้ำรอยเป็นครั้งที่สามและจะเข้าสู่โหมดสิ้นหวัง หรือนายจะคิดว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นในการลงมือทำครั้งที่สามแล้วลงมือทำต่อไป ความคิดเหล่านี้แหละเป็นตัวกำหนดว่าความปรารถนาของนายจะกลายเป็นจริงได้หรือไม่ บางคนชอบบอกว่าหนทางข้างหน้ามีแต่ความมืดมิด แต่ความจริงแล้วนั้น หนทางข้างหน้ามีแต่ความสว่างไสวไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แค่ไหน แต่ในพริบตาถัดมาก็จะเกิดปาฏิหาริย์อันเหลือเชื่อขึ้น ขอเพียงเราเชื่อมั่นเช่นนั้นจากก้นบึ้งของหัวใจก็พอ โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันนะคะ เพิ่มความเร็วในการหาเงิน ด้วยการใช้สุดยอดคำพูดเรียกเงิน ว้าว ตื่นเต้นมาก รอติดตามพรุ่งนี้เลยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ